แอร์หรือเครื่องปรับอากาศ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความเย็นช่วยระบายความร้อน และเป็นที่ได้รับความนิยมแพร่หลายทั่วโลก ซึ่งอายุการใช้งานเฉลี่ยจะอยู่ที่ 8-15 ปีขึ้นอยู่กับการใช้งาน และการดูแลรักษาที่ถูกวิธีก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานและประหยัดค่าไฟ ดังนั้นต้องหมั่นสังเกตความผิดปกติและซ่อมทันทีไม่ฝืนใช้งาน เพราะจะทำให้ยิ่งเกิดความเสียหายที่รุนแรง ซึ่งปัญหาพื้นฐานทั่ว ๆ ไปที่หลายบ้านอาจเคยเจอกันมีดังนี้ 1. แอร์มีแต่ลมและไม่เย็น 2. แอร์ไม่ตัดหรือตัดบ่อยเกิดจากมีสิ่งสกปรกอุดตันระบบภายใน หรือตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิมีปัญหา 3. แอร์มีน้ำหยด เกิดจากการติดตั้งไม่ดีหรือฟิวส์คอยล์เป็นน้ำแข็งหรือมีฝุ่นหนาทำให้น้ำไหลไม่ตรงรางน้ำทิ้ง 4. แอร์มีกลิ่นเหม็นอับ ซึ่งเกิดจากมีเชื้อราในระบบภายในเครื่องปรับอากาศ 5. แอร์มีเสียงดัง เกิดจากหลายสาเหตุเช่นใบพัดหลุดหรือชำรุด ตลับลูกปืนเสื่อม ปริมาณน้ำยาแอร์น้อยหรือมากเกินไป FiLL KOOL จำหน่ายน้ำยาแอร์ราคาโรงงานทั้งปลีกและส่ง สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อ 095 253 5298